เราก็เป็นสัตว์ตัวหนึ่งที่มันยังไม่พ้น เพราะว่าสัพเพสัตตาถือว่าสัตว์ตัวหนึ่งสัตว์ตัวหนึ่งก็คือสัตว์ตัวที่มัน มโนอยู่ด้านเมื่อมโนอยู่ก็เป็นสัตว์อยู่ หลงมโนภาพอยู่เมื่อใดเมื่อใดก็เป็นสัตว์เมื่อนั้นสัตว์ปรากฏอยู่ เมื่อใดไม่หลงมโนภาพจบ กลายเป็นสัตว์ก็หายไป โลกุตละ เมื่อใดหลงมโนภาพอยู่โลกิยะนั่นเลย มโนภาพที่สำคัญนะหลงมโนภาพอยู่โลกิยะทั้งนั้น หลงภาพใดภาพหนึ่ง ไม่ว่าภาพใดก็ตามภาพใดๆก็ตามภาพต่ำก็เป็นกามคุณห้า คนสัตว์สิ่งของต่ำเลยภาพสูงขึ้นมาก็ดีหน่อย เป็นกสิณสิบอสุภสิบอนุสติสิบ เนี่ยก็ดีขึ้นมาหน่อยพรหมวิหารสี่ก็นับเนื่อง เป็นมโนภาพคือกันกว่าจะเมตตาเขาได้ก็มโนว่าเขาว่าเราเท่านั้นเลย เนี่ยมันสูงขึ้นมาเป็นพรหม เป็นเทวดาเป็นพรหมมโนถึงศีลเป็นมนุษย์ มโนถึงทานมีหิริโอตตัปปะเป็นเทวดามโนถึงกสิณสิบอสุภสิบอนุสติเป็นพรหม เนี่ยพรหมวิหารสี่ด้วย พระพรหมโลก นั่นแหละ ฌานเกิด พรหมโลกก็คือฌาน มันก็ยากนะคนมันไม่รู้จักฌาน มันที่จริงมันผิดมาตั้งแต่ นู่นเลยตั้งแต่ พระอรรถกถาจารย์อธิบายมา นั่นแหละ มันแต่งแต่งตามหลังมานั่นแหละแต่งตามมาภายหลังอรรถกถาจารย์ไปอธิบายก็ถูกอยู่หรอก แต่ มาแต่งเสริมเติมต่อภายหลังนั่นแหละมันก็เลยผิดมา เรื่องฌานก็เลย อธิบายผิดมา ตัวเองเข้าฌานไม่เป็นและไม่เข้าฌานก็อธิบายนึกได้ใจเอาแล้วก็เขียนมามันก็เลยผิด เพราะไม่ทำฌาน ก็พรหมวิหารสี่ก็ไม่ถึงฌาน พุทธานุสติธรรมานุสติ ก็บอกไม่ถึงฌาน เขาว่า เขาไม่รู้จักฌาน เขาว่าฌานอารมณ์ของฌานมันต้องรู้จักอารมณ์ของฌานก่อน ปาโมทย์ปีติสุขเอกตาอุเบกขาไม่ถึงได้ไง เมื่อเกิดปาโมทย์ก็เป็นฌานแล้วปีติก็เป็นฌานแล้วสุขก็เป็นฌานเอกตาอุเบกขาก็เป็นฌาน ฌานที่หนึ่งสองสามสี่ แต่มันไม่รู้จักฌานจะไม่รู้จะทำยังไงอธิบายยังไงคนไม่รู้จักฌาน ฌานมันยากอยู่นะถ้าไม่รู้จักนะ มันต้องรู้จักอารมณ์ของฌานว่าปรากฏอาการอย่างนี้ ปรากฏอาการอย่างนี้ คือการเสวยอารมณ์ เมื่อได้เสวยอารมณ์อย่างนี้เรียกว่าฌานนี้เสวยอารมณ์นี้เรียกว่าฌานนี้ เหตุกับผล เหตุมันเห็นยากแต่ผลมันเห็นง่ายก็ดูที่ผลของมัน ผลของฌานคือปาโมทย์ถ้าปาโมทย์เกิดเดี๋ยวผลเนี่ย แสดงว่าฌานที่หนึ่งเกิดแล้วฌานนั้นมันเกิดก่อนผลของฌานเกิดตามหลัง ก็คือปาโมทย์ ฌานเกิดก่อนผลของฌานก็เกิดตามหลังเนี่ยสร้างเหตุซะก่อน คือมโนภาพสร้างมโนภาพขึ้นมาก่อน แล้วผลจากมโนภาพ สุขทุกข์ที่เกิดจากมโนภาพเร็วผลของฌานสุขที่เกิดจากมโนภาพ ปาโมทย์เกิดจากมโนภาพปีติเกิดจากมโนภาพสุขเกิดจากมโนภาพเอกัคตาอุเบกขาเกิดจากมโนภาพ มีมโนภาพแล้วเกิดสิ่งเหล่านี้ขึ้นมา มันเป็นฌานทั้งนั้นเลยถ้าเข้าใจถ้ารู้จักอารมณ์มันแล้วเด้อ รู้จักการเสวยอารมณ์ของ รู้จักและฌาน มันเสวยอารมณ์แบบเดียวกันถ้าเป็นเอกัคตาอุเบกขาก็เป็นฌานสี่สุขก็เป็นฌานสาม ยากอะไร มันก็กล้าพูดกล้าทำกล้าแสดงออก เพราะมันเป็นอย่างนี้อาการมันมีถ้าปีติก็ฌานสอง ปาโมทย์ก็ฌานหนึ่งก็รู้แล้วก็ ยากอะไร ถ้าผลมันเป็นอย่างนี้แสดงเป็นฌานแล้วไม่ต้องถามเหตุว่าบาอย่างไรเหตุมันมีหมดเลย กสิณสิบก็ได้ อนุสติสิบก็ได้ อสุภะสิบก็ได้อนุสติสิบก็ได้พรหมวิหารสี่ก็ได้ จตุธาตุวัฏฐานก็ได้ อาหาเรปฏิกูลสัญญาก็ได้มันเป็นทั้งนั้นอรูปก็ได้ แต่มันก็เป็นฌาน เลยนั้นขึ้นไปแหละมันก็ อารมณ์ของฌานมันกินอันเก่านี่แหละ เดี๋ยวไม่ว่าอะไรก็ตามมากินปาโมทย์ปีติสุขิคตาเบขารูปฌานรูปฌานมันก็กินอารมณ์เก่าดิเวลาเสวยเนี่ย เสวยปาโมทย์เสวยปีติแต่มันละเอียดกว่ากันแค่นั้นเอง เดี๋ยวเสวยปาโมทย์บ้างปีติบ้างสุขบ้างเอกัคตาเบขาบ้าง ให้รู้ ให้เข้าใจเลย เดี๋ยวถ้ามาประสบการณ์ด้วยตัวเองแล้วจะเข้าใจเลย ไม่ต้องถามใครอีก เดี๋ยวเรื่องฌานก็ไม่ต้องถามใคร นั่นแหละเรื่องวิปัสสนามันก็ มันเกิดคือกันนั่น มันเกิดปีติคือกันได้แต่ปีติความละเอียดของปีตินะปีติในโพชฌงค์ เนี่ย มันมีปีติในฌานปีติในโพชฌงค์ปีติในโพชฌงค์ก็มี สมาธิในฌานก็มีสมาธิในถ้ามันเป็น พละเป็นอินทรีย์ก็มีสติสมาธิปัญญา คิดไหม มันต่างกันนะ ความละเอียดละออความหนักแน่นความละเอียดละออมันต่างกันความเบา มันก็ต่างกันก็ต้องรู้นั่นแหละเข้าให้ถึงซะก่อนถึงจะรู้ลำดับว่าต่างกันอย่างไร อธิบายออกมามันอธิบายไม่ได้เพราะมันไม่เห็น ถ้ามันคือแก้วแหวนเงินทองอย่างว่าเอออันนี้เพชรอันนี้พลอย มีลักษณะอย่างนี้เพชรพลอยมีลักษณะอย่างนี้ เออมุกดามีลักษณะอย่างนี้ เนี่ยหยกมีลักษณะอย่างนี้มันก็มีลักษณะของมัน เพทายไพฑูรย์ไพลินมีลักษณะอย่างนี้ก็แล้วแต่ นั่นแหละ แก้วโกเมนมันหลายอย่างนะ เดี๋ยว ก็มีลักษณะมันอธิบายออกมาได้พอให้คนเห็นเพราะมันเห็นด้วยกันแต่ว่าทางในนี้ มันจะเห็นด้วยกันได้ยังไงมันเห็นยากเหลือเกินถ้าไปเข้าใครเข้าไปไม่ถึงเนี่ยแต่ว่าเข้าไม่ถึงฌานน่ะ ถ้าเข้าถึงแล้วมันรู้เองแบบนี้เดี๋ยวมันจะเข้าใจเอง เดี๋ยวโอ้อันนี้เป็นอย่างนี้อันนี้เป็นอย่างนี้ วิปัสสนาก็เข้าให้ถึง อะไรเป็นนะปีติเกิดจากวิปัสสนาอย่ามั่วส่วนมากก็มั่วนั่นแหละเพราะไม่รู้จักนั่นแหละ เอาปีติจากฌานไปเป็นวิปัสสนาก็มีแบบนี้ฮะนึกว่าตัวเองได้เออ โพชฌงค์ถึงโพชฌงค์แล้วถึงอะไรแล้วไปว่าถึงมรรคแล้ว เพราะในมรรคก็มีสัมมาสมาธิในมรรคก็มี เนี่ยในโพชฌงค์ก็มีในมรรคก็มี อุเบกขาสัมโพชฌงค์ ปีติสัมโพชฌงค์อุเบกขาอุเบกขาก็คือผลของฌานสี่นั่นแหละ แต่ว่าเมื่อประกอบด้วยธรรมะตัวประกอบด้วยวิปัสสนาก็กลายเป็นอุเบกขาสัมโพชฌงค์มันลงสู่อุเบกขา หรือว่าสังขารุเปกขาญาณนะถ้าจะว่าญาณก็ดีนะบรรลงสู่อุเบกขาแบบอุเบกขาคนละอุเบกขา นั่นก็แตกต่างกันให้รู้จัก ว่าอุเบกขาตรงนั้นมันอุเบกขาอุเบกขาเหมือนกัน เนี่ย สังขารุเปกขาญาณก็อุเบกขาคือกันแต่ มันเกิดญาณอย่างรู้ว่าโอ้มันระงับสังขาร อุเบกขาแบบระงับสังขาร ระงับกายสังขารวจีสังขารจิตสังขาร เดี๋ยวระงับกายสังขารอยู่ฌานที่หนึ่ง ระงับกายสังขารวจีสังขารคือฌานที่หนึ่ง ระงับลงแล้ว เบบีฌานที่หนึ่งระงับกายสังขารวจีสังขารลง ฌานที่สองปีติ เป็นจิตสังขาร ฌานที่หนึ่งนี่ยังมีกายสังขารวจีสังขารอยู่ จะบริกรรมช่วยอะไรช่วยได้บทอะไร ตั้งใจหายใจยาวๆตั้งใจหายใจสั้นๆตั้งใจหายใจเข้าตั้งใจหายใจออกต้องการหายใจสั้นหายใจยาวหายใจเข้าหายใจออกหายใจหยาบหายใจละเอียดจะบังคับกันอยู่ การบังคับกันอยู่ในฌานที่หนึ่งนี่ ยังบังคับกันอยู่ได้ ฌานที่หนึ่งมันมีครึ่งต้นกับครึ่งปลายครึ่งต้นอาจจะบังคับ เนี่ยขึ้นครึ่งปลายนี่เดี๋ยวถ้ามันสองอย่างสองครึ่งนี่สมบูรณ์แบบกันฌานที่หนึ่งก็เกิดสมบูรณ์แบบ เรียกว่าวิตกวิจารส่วนแรกเรียกว่าวิตก เขาวิตกไปตั้งใจคิดตั้งใจทำตั้งใจให้มันเป็นตั้งใจให้มันเกิด วิตกนี่นะวิจารนี่เมื่อมันติดต่อกันไปลงเป็นรายละเอียดเป็นสม่ำเสมอเป็นปกติสม่ำเสมอเป็นธรรมชาติ ก็เรียกว่าวิจาร มันระงับไปตั้งแต่ฌานที่หนึ่งไปเลย เดี๋ยวฌานที่หนึ่งตัวต้นเรียกว่าวิตก คือการดูลมหายใจเข้าออกได้เองวิตกถึงลม ต้องคิดถึงมันก่อนนะว่าลมมันอยู่ตรงไหนนะนะวิตกก็คืออย่างนั้น จะทำยังไงนะทำฌานนี่โอ้จะนึกถึงลมหายใจเข้าออกเอ๊ะลมมันอยู่ที่ใดอ่ะ เพ่งไปหาลมการเพ่งไปหาลมอย่างนั้นเราเรียกว่าวิตกเกิดเมื่อเพ่งดูอยู่อย่างนั้นติดต่อสืบเนื่องไม่ขาดสายเรียกว่าวิจาร การดูลมไม่ขาดสายต่อกันไปเรื่อยต่อกันไปเรื่อยติดต่อกันไป ติดต่อกันไป ไม่เพ่งไปที่อื่น เรียกว่าวิจารมันเกิด พอวิจารมันเกิดปาโมทย์ก็เกิดเพลินไปกับลมมันก็เกิดนั่นแหละ จะว่าฌานที่หนึ่งมันเกิดถ้าใครทำก็จะรู้เอง จะเห็นเองจะเข้าใจเอง โดยไม่ต้องถามใครถามใครก็ไม่เห็นอยู่ เห็นอยู่กับตัวนี่นะถามใครอีกเหรอ ใครตั้งใจทำไม่ได้ถามใครหรอกที่ถามแต่คนอื่นอยู่นะเพราะมันไม่ตั้งใจทำแล้วมันไม่เห็น ก็เลยถามหากับคนอื่น ถามหาทำไมลมก็อยู่ที่ปลายจมูกตัวเองดีนะ ผู้รู้ลมก็อยู่ตรงนี้ถามหาอะไรอีกเหรอ ก็ทำสิทำก็เป็นสิ เนี่ยถามใครอีก ที่ถามหาแต่คนอื่นเพราะอยากได้เอาความความรู้คนอื่นนั่นมันไม่ใช่ความรู้ตัวเอง ความรู้ตัวเองมันเกิดขึ้นเองเมื่อเราตั้งใจทำตั้งใจทำก็เห็นเองสิเดี๋ยวปาโมทย์เกิดปีติเกิด สุขเกิด เอกัคคตาอุเบกขาเกิดทำเอา มันเป็นอย่างนั้นละสิเพื่อทำมันก็เกิดเลยปีติเกิดก็เห็นละสิ จะสงสัยอะไรถ้าปีติเกิด ชาติสองไปแล้วก็ปีติก็บอกแล้วนะ ขนลุกขนพองไหมล่ะหาดผลของมันน่ะนั่น ด้วยการจดจ่อจดจ้องจดจ่อเอาจริงเอาจังเอาเป็นเอาตายไม่ยอมได้เลย จ่อเข้าจ่อเข้ามันก็เกิด ปีติขนลุกขนพองน้ำตาไหลกายโยกกายสั่นกายคอดกายไหวกายเล็กกายใหญ่กายหนักกายเบากายหมุนวุบวุบวับวับนึกถึงพระพุทธเจ้าคือกันนึกถึงพระธรรมคือกัน เดี๋ยว ถ้าพวกกัน นึกถึงเทพองค์นั้นองค์นี้เทวดาองค์นั้นองค์นี้พวกนั้นดิพวก เขาก็เป็นฌานคือกันแหละพวกหมอทรงพวกเข้าทรง พี่เขาเจ้าทรงสั่นบึบบึบบับบับ แล้วก็นึกถึงอย่างนั้นแหละ นึกถึงสิ่งที่เขานับถือ เทพองค์นั้นเข้าทรงเทพองค์นี้มาทรงบึกกับก็นึกเอามโนเอาได้เลย สัตว์บูบูบาบาเป็นฌานสองนะแต่จะพูดจริงๆเขาก็เป็นฌานคือกันนั่นแหละแต่มันมิจฉา <laughs> มิจฉาสมาธิไม่ใช่สัมมา นึกถึงพระพุทธเจ้าสิเนี่ยนึกถึงพระธรรมสินึกถึงพระสงฆ์สินึกถึงลมหายใจเข้าออกสินึกถึงเทวดาสิ เนี่ย ได้อยู่นึกถึงเทวดาพอได้ว่าเขาทำคุณงามความดีมาเออมีรัศมีรุ่งเรืองนึกถึงอะไรก็ปีติเกิดขึ้นกัน นึกถึงศีลนึกถึงทานนึกถึงปีติมันก็เกิด ได้ให้ทานได้รักษาศีลปลื้มใจในตัวเองปีติก็เกิด ทำไมจะเกิดไม่ได้นึกถึงความตาย มันก็สลดสังเวชใจวูบลงคือกัน มันก็เกิดปีติได้ อะไรที่มันเกิดง่ายเราก็นึกถึงสิ่งนั้น เนี่ย จะยากอะไรพรหมวิหารสี่ก็ได้ถ้าใครเนี่ยแผ่เมตตาไปปีติขนลุกขนพองขึ้นทันที มันเห็นผลของมันมันเสมอกันไม่ว่าจะทำกรรมฐานข้อไหน ผลมันปรากฏเป็นอย่างนี้นึกถึงซากศพอสุภะอสุภังถ้านึกถึงแล้วมันเหมือนเห็นเป็นจริงเป็นจังมันก็ปีติขนลุกขนพองคือคือกันนั่นแหละ เดี๋ยวเหมือนว่าเห็นเป็นจริงเป็นจังขึ้นมาผลมันออกมาเหมือนกัน ที่มาจะต่างกันเพราะฉะนั้นคนมาเถียงที่มาของมันว่านั้นถูกอันนี้ไม่ถูก มันไม่ดูที่ผล ก็ดูที่ผลสิ ผลงานนะดูที่ผลงานใครทำไงก็ได้ ให้ผลงานมาออกมาเอาตีนเฮ็ดก็ได้ เขียนรูปวาดรูปเอาตีนเขียนก็ได้เอาปากเขียนก็ได้ เออพ่นเอาก็ได้ มันออกมาดูดีดูที่ผลงานเออออกมาแล้วเออใช้ได้เอามือเขียนก็ได้ เดี๋ยว เออ ดูที่ผลงานอย่าไปดูที่ ทำอย่างนั้นไม่ถูก อย่าบ้าแบบนั้น คำว่าถูกหรือผิดดูที่ผลงาน ถ้าผลงานออกมาใช้ได้นี่คือการเลยดูที่ผลของ ผลของฌานการเสวยเสวยสุขของมัน มันบอกบ่งชี้ว่าได้หรือไม่ได้ ถ้ามันเสวยสุขได้ก็ได้เลยถูกต้องเขาจะทำยังไงก็ได้ เดี๋ยวให้มันเป็นฌาน ก็อยู่ในประมาณว่า กสิณกสิณสิบอสุภสิบกรรมฐานสี่สิบนี่แหละ ไม่ว่าจะเป็นรูปฌานรูปฌานมันก็เสวยผลคือกัน นี่เลยอยากพูดให้ฟังให้มันชัดๆไม่ใช่ว่าไป จับเอาว่าประเด็นคนนั้นทำถูกคนนี้ทำผิดบ้าละสิ กรรมฐานต้องทำอย่างนี้เท่านั้นอะไรพวกโง่มันโง่มันบ้าพอโง่บ้าพอโง่ปุ๊บก็บ้าไปตามภาษาเอาแต่ของผู้เจ้า มันก็เลยเป็นกรรมฐานของตัวเองโดยซ้ำไปบัดนี้เป็นของพระพุทธเจ้า แทนที่จะเป็นของพระพุทธเจ้าไม่เป็นแล้วเป็นของกูแล้วบัดนี้นะกรรมฐานของกูเฉพาะ เฉพาะของกูต้องอย่างนี้เท่านั้นอย่างอื่นไม่ถูกผิดบท เพราะความโง่พระพุทธเจ้าแสดงไว้ตั้งสี่สิบ ตัวเองไม่ศึกษาก็เอาได้อะไรก็นึกว่าตัวนี่แหละจะใช่อย่างอื่นไม่ใช่ มันขึ้นมาวัดส้างพระอินทร์นี่ขึ้นมาทางไหนมันขึ้นได้หมดเลยนั่งเครื่องบินมาหยอดลงก็ได้ได้ดีเดียวบอลโหนเสือกลงมาก็ได้โดดร่มลงมาก็สิเป็นอย่าง เนี่ยเดินมาก็จะเป็นอะไรปีนหน้าผาขึ้นมาก็ได้ถ้าใครอยากยากอยากให้มันลำบาก เอออยากนั่งรถมาก็ได้ เนี่ยบ้าได้สามทางกูรักรถก็ดีเนี่ยบ้าทางไหนมันก็ขึ้นมาได้ เนี่ย มันได้หมดนั่นแหละนั่งรถอะไรมาก็ถูกหมดแต่คนมัน ตัวเองทำอะไรก็นึกแต่ว่าต้องอย่างนี้เท่านั้นต้องอย่างนี้เท่านั้น มันอธิบายไปเลยเพี้ยนไปเพราะไปอธิบายตามหลัก การอธิบายก็เลยเพี้ยนไปหมด ธรรมะของพระพุทธเจ้าเลยเพี้ยนไปหมดแทนที่จะเป็นธรรมะส่วนกลาง เอาไว้กลางๆนี่เลย แล้วอธิบายมันเข้ากับธรรมะกลางๆนั่นเลยให้มันเข้าตามหลักเกณฑ์ ตามบาลีหลักเกณฑ์บาลีพุทธพจน์ เนี่ย ที่มันมีอธิบายให้มันเข้ากันอย่าอธิบายเพี้ยนออกไปนี่มันเพี้ยนมาตั้งแต่หลังพระพุทธเจ้าปรินิพพานไม่นานเลยก็เพี้ยนไปเลย เพราะไปเป็นยังไงเพราะเอาแต่จำจำจำแล้วไม่ทำ พื้นที่กับแผนที่หรือไม่เข้ากัน พื้นที่อย่างหนึ่งพอแผนที่เอาไปคนละทิศละทางแล้ว แผนที่เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมทีหลังที่จริง นั่นแหละอธิแปลผิดก็มีอธิบายผิดก็มี มันมีหลายอย่าง เดี๋ยว ตั้งใจผิดก็มีอาจจะมีคนตั้งใจให้มันผิดก็ได้เพราะพราหมณ์มาบวชก็เยอะ ผิดเพราะไม่รู้ก็ได้มันก็มีหลายอย่าง นี่แต่ว่า หลักมันต้องมี ถ้ายังไม่เข้าใจก็พยายามศึกษาเรียนรู้ให้เข้าใจให้ลึกอะไรที่มันเป็นเปลือกเราก็ไปอะไรที่มันไม่ตรงตาม เราก็ไป ไม่เอา เดี๋ยวถือว่าเป็นเปลือกเป็นสะเก็ด ไม่เอาเราเอาแต่แก่น แก่นคำสอนของพระพุทธเจ้าจริงๆแล้วก็เลือก แต่ก็ต้องรู้เปลือกรู้กระพี้ รู้แก่นแล้วก็เลือกเอาแต่แก่นคำสอนพระพุทธเจ้าจริงๆมาถึงจะไปได้ นั่น นี่แหละคนยังไม่เข้าถึงเดี๋ยวจะว่าให้ไปเข้าถึงนะพอวิหารสี่ก็ไปเข้าถึง ฌานก็ให้เข้าถึงหลักง่ายๆคือระดับฌานก็ให้เข้าถึงวิปัสสนาให้เข้าถึงจริงๆว่า วิปัสสนาจริงๆเนี่ยมันคืออะไร ฌานจริงๆมันคืออะไรคือผลที่มันปรากฏว่าปาโมทย์ปีติสุขเอกัคตาอุเบกขาได้เลยเนี่ยถ้าเขาเป็นอย่างนี้ ฌานถึงแล้วแสดงว่ามีฌานแล้วไม่ต้องสงสัยเพราะมันเสวยผลของฌานแล้ว แสดงว่ามีฌาน นั่นแหละ วิปัสสนาคืออะไร วิปัสสนาก็ดูผลผลของมันถ้าเป็นวิปัสสนา มันจะเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาผลของวิปัสสนาใครทำอะไรก็ตามดูอะไรก็ตามรู้อะไรเห็นอะไรก็ตามมันจะเห็นเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาเห็นว่ามันเกิดแล้วมันก็ดับเห็นมันเกิดแล้วมันเสื่อมสลาย ทุกสรรพสิ่งและสรรพสัตว์นะ ใครทำไงก็ถูกบทถ้าไปเห็นอย่างนี้ ไม่ได้ว่าไม่ต้องอย่างนี้เท่านั้นไม่ใช่แบบนั้นเพราะ วิปัสสนามันมีหลาย อย่างเหลือเกินไม่ใช่ว่าอย่างเดียวเป็น เนี่ยอันหนึ่งก็เห็นอนิจจัง หนึ่งก็เห็นทุกขังอันหนึ่งก็เห็นอนัตตาเห็นไปละไม่เห็นต่างกัน เจ้าลักขณูปนิชฌานฌานที่เกิดจากวิปัสสนา การทำฌานแบบวิปัสสนา เรียกว่าสุญญตสมาธิ เดียอปริหิตสมาธิ อนิมิตตสมาธิอนิมิตตสมาธิเราก็ดูอนิจจังเห็นแต่เกิดกับดับเกิดกับดับไม่จับนิมิตไม่จับเครื่องหมาย ไม่เพ่งอยู่ที่ใดที่หนึ่งเพ่งแต่เกิดกับดับ เนี่ยอปริหิตตสมาธิเพ่งแต่การเสื่อมสลายเสื่อมสลายเกิดดับก็ไม่ได้ดู ดูแต่การเสื่อมของมัน จ้องอยู่แต่การเสื่อมของมันเสื่อมเปื่อยไปแต่มันเปื่อยไป เปื่อยไปมันเปื่อยไป เห็นดูแต่การตั้งอยู่แล้วมันเสื่อมไป พูดง่ายๆมาดูความแก่ ถ้าจะถ้าพูดหยาบง่ายๆหยาบๆกันพวกหนึ่งดูเกิดกับตายพวกหนึ่งดูความแก่มัน มันแก่ไปแก่ไปแก่ลงแก่ลงพวกหนึ่งแก่ว่ามันใครใครทำให้เป็นอย่างนี้ธรรมชาติทำให้มันเป็น พวกหนึ่งขั้นไม่ต้มผึ่งมันเปื่อยก็ดีนะ หรือว่าดูก้อนน้ำแข็งมันเปื่อยพวกหนึ่งก็ว่าก้อนน้ำแข็งตัวนี้มีปริมาตรเท่านี้พวกแรกนะ เออต่อไปหมดเลยไม่เหลืออะไรเลยเนี่ยดูแต่มันก้อนมันเท่านี้แล้วก็ดูตอนมันหมดไปเห็นแต่ตอนมัน มีอยู่กับตอนมันหมดไปพวกหนึ่ง พวกที่สองนี่ เห็นขณะที่มันเปื่อยไม่ได้ดูว่ามันก้อนเล็กก้อนใหญ่เลยดูแต่ตรงกลางมันว่ามันเปื่อยไป เปื่อยไปเสื่อมสลายทุกวินาที ดูเป็นทุกเสี้ยววินาทีมันเกิดเปื่อยไปทุกเสี้ยววินาทีพวกหนึ่งจับเป็นนาทีหนึ่งกว่ามันจะหมด พวกหนึ่งจับเวลาเป็นนาทีอ่ะมันมีอยู่แล้วก็มาดูอีกทีโอ้หมดแล้วเนี่ยเห็นไหมล่ะมันเปื่อยหมดแล้ว พวกหนึ่งดูจับกล้องไว้เลย เห็นมันหายไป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 เรื่อยๆดูติดต่อกันไปโอ้ มันเสื่อมทุกวินาทีนี่นะ เรียกว่าทุกขังนั่นเลยอนิจจังพวกหนึ่งพวกหนึ่งทุกขังพวกหนึ่งอนัตตาใครทำให้มัน หายไปใครทำให้มันเปื่อยอย่างนี้ใครเป็นคนทำถามหาคนทำมันไม่มีใครทำมันเป็นเรื่องของธรรมชาติ ธรรมชาติทำให้มันเปื่อยไปอย่างนี้ก้อนน้ำแข็งมันก็ต้องเปื่อยทุกสรรพสิ่งเกิดมาแล้วต้องเสื่อมสลายทุกสรรพสิ่งเกิดมาแล้วต้องดับ เพราะมันเป็นของธรรมชาติธรรมชาติทำให้เป็นอย่างนี้ เหมือนกับดูลมหายใจเข้าออกเลยพวกหนึ่งเห็นแต่ลมเกิดกับลมดับพวกหนึ่งมาดูตรงกลางลมก่อนมันจะดับ หายไปหายไปลมหายใจเข้าเกิดแล้วเสื่อมไป เสื่อมไปจนสุดดับ เรียกว่าเห็นอนิจจังกับเห็นทุกขังพวกหนึ่งเห็นแต่เกิดกับดับลมหายใจเข้าเกิดขึ้นเลยเห็นว่าดับ สุดลมหายใจออกเกิดขึ้นเลยก็ดับ พวกดูตรงกลางก็เห็นมันเสื่อมสลายแล้วเห็นทุกขัง พวกที่สามนี่ดูอะไรดูว่าที่มันเกิดดับเกิดดับอยู่นี่ใครทำให้มันเกิดทำให้มันดับเนี่ย ก็มองว่าเห็นโอ้ธรรมชาติ ใครก็แก้ไขมันไม่ได้เพราะธรรมชาติ เมื่ออะไรเกิดมาแล้วต้องดับหมดทุกสรรพสิ่งเกิดมาแล้วต้องดับหมดทุกสรรพสัตว์เกิดมาอนัตตาที่สำคัญที่สุดมันครอบคลุมนะ อนิจจังก็ดีอยู่แต่มันก็ไปสุดท้ายก็จะไปเห็นอนัตตา ทุกขังก็ดีอยู่เห็นมันเสื่อมก็ดีแต่ว่าสุดท้ายต้องมาถึงอนัตตาว่าที่มันเป็นอย่างนั้นเพราะอะไรมันจะเห็นอย่างนี้ ไม่ใช่เพราะคนนั้นทำเพราะคนนี้ทำ ธรรมชาติมันเป็นอยู่อย่างนี้มันจะเห็นแบบนี้ บัดนี้จะปลงจะปล่อยจะวางจริงๆเห็นมันเกิดมันดับก็ปลงอยู่ระดับหนึ่งแต่มันก็ไม่ปลงหมด มันนึกว่าอาจจะนึกว่ามีคนทำให้เกิดให้ดับแต่เลยก็ต้องดูจนว่ามันไม่มีใครทำมันเป็นธรรมชาตินั่นแหละ เนี่ย ทุกขังคือการการเสื่อมสลายใครทำให้มันเสื่อมสลายก็ดูจนมันเห็นว่า มันเสื่อมสลายเองตามธรรมชาติของมัน นั่นแหละมันถึงจะใช้ได้นะ มันเกิดขึ้นตั้งอยู่เสื่อมสลายและดับไปเองตามธรรมชาติของมัน เอาอะไรยับยั้งไว้ก็ไม่อยู่เพราะมันไม่ใช่เราและมันไม่ใช่ของเรามันเป็นของธรรมชาติต้องรู้อย่างนี้จริงๆเข้าใจอย่างนี้จริงๆจนยอมรับว่าเป็นของธรรมชาติทั้งหมดสรรพสัตว์และสรรพสิ่ง เป็นของธรรมชาติทั้งหมด นั่นแหละมันถึงจะไปได้ จะว่าการดูลมหายใจเข้าออกมันคือ ดีไปถึงพระนิพพานได้คือกันถ้าดูให้มันเป็น เดี๋ยวมันไม่มีอะไรเป็นเจ้าของใครใครไม่ได้เป็นเจ้าของใครเป็นของธรรมชาติทั้งหมด ทั้งผู้รู้คือสรรพสัตว์ รู้แล้วไปยึดไปถือเนี่ย ไปถือมโนภาพอยู่นั่นเลยเป็นสรรพสัตว์ ถ้าไม่ถือมโนภาพก็ไม่เป็นสรรพสัตว์เดี๋ยวอยากรู้ว่าสรรพสัตว์เป็นยังไงจำกัดความลงไปจะได้รู้ว่าสรรพสัตว์เป็นยังไง เนี่ย จิตที่ไม่เป็นสรรพสัตว์เป็นยังไงที่เป็นสรรพสัตว์คือมันยึดถืออยู่ก็เป็นสรรพสัตว์ ถ้ายึดถือก็เป็นสรรพสิ่ง เดี๋ยวทุกสรรพสิ่ง มันเป็นของมันอยู่งั้นไม่เป็นสรรพสัตว์มันลอยตัวแล้ว ที่เป็นสรรพสัตว์เพราะมันยึดถือมโนภาพว่าเป็นจริงเป็นจังอยู่ก็คือสรรพสัตว์ ถ้าเป็นโลกุตระจิต รู้แล้วมันเป็นเพียงมโนภาพไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเรามันหายไปแล้วโลกุตระจิตที่เกิดขึ้น คำว่าอนัตตาน่ะคำว่าเรามันไม่มีมันเป็นอนัตตาเป็นของธรรมชาติ มีอยู่แต่เป็นเป็นของธรรมชาติ มันก็เลยเป็นอนัตตาอนัตตาปรากฏเบื้องเลยมันก็ลอยตัวจิตที่มันลอยตัว ไม่ยึดไม่ถือก็ลอยตัว เมื่อใดอนัตตายังไม่ปรากฏ มันก็ยากนะอนัตตานี่เป็นตัวสุดท้าย อนิจจังทุกขังเลยมาถึงอนัตตาถ้าเห็นอนัตตาเลยอนัตตธาตุอนัตตธรรม เห็นทุกสรรพสิ่งเป็นอนัตตา อนัตตธาตุ เดี๋ยว อนัตตธาตุ คือเหลือแต่จิต ที่เป็นของธรรมชาติอนัตตธรรมก็เดินอยู่ร่วมกันนั่นเองกับอนัตตธาตุ จิต ที่จิตเป็นธรรมธาตุอนัตตธาตุ จิตที่เป็นธรรมญาณ เป็นอนัตตธรรม ไม่ใช่มีเราไม่มีของเราอยู่ในที่ไหนๆเลย เมื่อได้ถึงอนัตตธาตุเมื่อได้ถึงอนัตตธรรมจึงแต่ว่านิโรธเกิด นิพพานเกิด